ภาพแฟนคลับกิเลนผียของเราย้อนกลับมาชมภาพบรรยากาศนสนามบุญยะจินดาในประการฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่24นะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่6มีนาคมที่ผ่านมากันนะฮะยังคงมีภาพบรรยากาศของแฟนคลับกิเลนผียก,ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นรวมไปถึงหลังเกมการแข่งขันนะฮะซึ่งก็เอามาฝากแฟนคลับ ที่อยู่ยังต่างจังหวัดที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสเดินทางมาให้กําลังใจคุณพลกิเลศยศของเราเวลาออกมาเป็นทีมเยือนแบบนี้โดยเฉพาะสนามคุณย่าจินดาหลายต่หลายคนที่อยู่ยังต่างจังหวัดก็น่าจะยังไม่เคยมาสนามแห่งนี้เลยเพราะฉะนั้นตามเมืองทองทีวีของเรามาดูภาพบรรยากาศร,มรวมๆรอบสนามกันก่อนดีกว่าครับ Veins. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes. Made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight. Never stop, never changed all the squad here to play. And I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push bars, no, I push play. I won't stop till I make a change I withdraw on the things I make I turn flaws into flawless traits I build tall, never in space I won't stop till I hear him say oh. Got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah. Move fast and climb, a new class divine. Yeah, true passion shines, and I'm through passing time. I choose stacking dimes, you snooze half the time while I move passing by. Uh. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped face I won't stop till I hear him say. Oh, oh. Driving this train Leads in this lane There's no stopping this flame Cause I came to the game And I changed it to play How I like Rearranged it to my own domain Yeah, I got what it takes Made lots of mistakes Taking shots, skipping breaks Feeling lost, feeling great Popping off, singing straight Never stopped, never changed All the squad here to play And I've got something to say yeah. I work hard each and every day I get lost in the words I say I don't push butts, no I push play I won't stop till I make a change I withdraw on the things I make I turn flaws into flawless traits I build on every captain's face I won't stop till I hear him say oh.

I withdraw on the things I made I turn flaws into flawless traits I put on your cannon trace Stop telling me I'm saying ซื้อสองนี่อ้าโอ,อ้ oh, ใส่เวอร์พปูด้วยเ <laughs> มื่อคืนชนะวันนี้ใส่เลยโอ้โห oh, ระหว่างเกมกันในขันกูจะเห็นนะฮะว่าหลังจากที่เมืองทองของเราได้ประตูที่สองเนี่ยเฮนรี่นะฮะวิ่งกระโดดข้ามป้ายโฆษณาไปดีใจกับเหล่าแฟนคลับทีเด็ดพะยอโอ้เป็นภาพที่เราไม่ได้เห็นแบบนี้มานานสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับมอมมาเป็นองออเือ ก็เป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจมากๆนะครับที่นักเตะกีเลยพยองกับแฟนคลับดูมีความผูกพันและใกล้ชิดกันักขนาดนี้นะฮะโดยเฉพาะหลังจบเกมการ่นขันนะครับโค้มาริโอยูรอสกี้นะฮะเรียกนักบอลทุกคนนะครับเพื่อมาขอบคุณเหล่ากองเชียร เมืองทองยูเต็ดของเรานะคะต้องบอกว่าเกมรแค่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมาเยอะกว่าเจ้าถิ่นซะอีกนะครับแล้วก็เสียงดังกว่าเจ้าถิ่นนะฮะและนั่นก็คือปัจจัยสําคัญที่ทําให้เมืองทองของเราสามารถบุกค,คว้า3คะแนนจากทีมโปลิเทโลได้อย่างที่สับาบการพวกเขาไม่เคยแพ้ใครมาเจนัดติดนะครับเยอะมากๆนะครับกับการที่ไม่แพ้ใครเนี่ยแล้วก็เป็นเกมในบ้านของพวกเขาด้วยและที่สําคัญเมืองทองของเราก็สามารถบุกมาคว้า3คะแนนได้กองเชียร์จึงเป็นสิทธที่สําคัญมากๆครับ แล้วเราก็จะทิ้งท้ายไว้ด้วยภาพบรรยากาศที่แฟนคลับกีเรนพยองส่งเหล่าขุนพลกีเรนพยองเมืองทองอยู่แต่ของเราเดินทางกลับที่พักกันนะครับนี่แหละครับก็คือโมเมนต์ระหว่างนักเตะกีเลนพยองกับแฟนคลับที่คอยซัพพอร์ตคอยให้กําลังใจพวกเขาตลอดมาในซีซั่นนี้นั่นเองนะครับอบอุ่นมากๆเลยแหะครับคุณผู้ชม,ม,มคมากะมาคะตะโกนเชียร์ใช่มว่าจะเล่นมุกไม่ไมิเราไม่ตะโกนอ่ะจะคอแหบเสียงแห้งใช่ อย่างนี้เรียกว่าสาใจไหมครับสะใจสะใ,ใ,ใจค่ะถ้าใส่สีชมพูจะสาใจกว่านี้พีอ๋อ <c oughs> เราลืมสีสใส่สีชมพูเนาะไม่งั้นจะได้ล้างอาถรรพ์ใช่หรือเปล่าใส่ครับใส่รับ 在。 你的脸。